จากกรณีดราม่าที่มีการเอ่ยอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกับเขมรนั้น ล่าสุดสว.สมชายแสวงการได้ไขคำตอบชัดค่ะว่า คุณไม่มีสิทธิ์
Y WORLD
เกี่ยวกับกระแสดราม่าพื้นที่ทับซ้อนเกาะกูดที่ผ่านมาทางนายสมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภาก็ได้ออกมาเผยถึงหลักฐานที่ระบุถึงสิทธิเหนือดินแดนไทยไว้ค่ะว่า หลักฐานสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสรศ125 ที่สยามยอมยกพระตะบองเสียมราชและศรีโสพลให้ฝรั่งเศส เพื่อแลกกับเมืองด่านซ้ายและจังหวัดตราดนั้น เป็นหลักฐานที่ระบุชัดเจนค่ะว่าเกาะกูดเป็นดินแดนของประเทศไทย กัมพูชาไม่มีสิทธิ์อ้างสิทธิทางทะเลเหนือเกาะกูดได้ค่ะ ทั้งนี้ตามสนธิสัญญาที่รัฐบาลไทยทำกับฝรั่งเศส ตกลงในการแบ่งปันพื้นที่กันใหม่ เมื่อวันที่ 23 มีนาคม รศ125 หรือพศ 2450 มีใจความสำคัญค่ะว่า ข้อ 1 รัฐบาลสยามยอมยกดินแดนเมืองพระตะบอง เมืองเสียมราช และเมืองศรีโสพลให้กับกรุงฝรั่งเศส ข้อ 2 รัฐบาลฝรั่งเศสยอมยกดินแดนเมืองด่านซ้ายและเมืองตราดกับเกาะทั้งหลาย ซึ่งอยู่ภายใต้แหลมสิงห์ลงไปจนถึงเกาะกูดนั้นให้แก่กรุงสยาม ฉะนั้นกัมพูชาจึงไม่มีสิทธิในพื้นที่รวมถึงเส้นแบ่งเขตแดนทางทะเลที่เขียนขึ้นมาเองใหม่ในสมัยนายพลลอนนอลของกัมพูชาเมื่อพ.ศ. 2515 ก็ไม่มีสิทธิ์นำมากล่าวอ้างได้ค่ะและผู้แทนใดๆของรัฐบาลไทยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเจรจาทำความตกลงทั้งในทางเปิดเผยและในทางลับจัดแบ่งปันผลประโยชน์อันมิชอบในแหล่งพลังงานน้ำมันและก๊าซในพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างเป็นพื้นที่ทับซ้อนใดๆได้เพราะพื้นที่ดังกล่าวมิได้เป็นพื้นที่ทับซ้อนตามอ้างหากแต่เป็นพื้นที่อาณาเขตประเทศไทยโดยชัดเจนค่ะดังนั้นหากผู้ใดแอบอ้างเป็นตัวแทนคนไทยหรือรัฐบาลไทยไปเจรจาแบ่งปันหรือยกประโยชน์แหล่งพลังงานในพื้นที่อ่าวไทยที่มีเกาะกูดเป็นเส้นแบ่งเขตแดนชัดเจนมาตั้งแต่การแบ่งปันในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งทรงยอมเสียดินแดน 3 เมือง พระตะบอง เสียมราช ศรีโสพลเพื่อแลกจังหวัดตราดกลับคืนมาและมีข้อตกลงหมุดหลักชัดเจนปลายสุดเขตแดนประเทศไทยที่เกาะกูดตั้งแต่พ.ศ. 2450 แล้วผู้นั้นย่อมถูกเรียกได้ว่าคนขายชาตินั่นเองค่ะสำหรับเกาะกูดเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 6 ของประเทศไทย รองจากเกาะเสม็ด เกาะสมุย เกาะช้าง เกาะตะรุเตา และเกาะพะงัน ตั้งอยู่ในอ่าวไทย เป็นเกาะสุดท้ายแห่งน่านน้ำตะวันออกไทย อยู่ในการบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูด ส่วนหนึ่งของอำเภอเกาะกูดในจังหวัดตราดค่ะเกาะกูดมีเนื้อที่ 105 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 65,625 ไร่ ความยาวของเกาะ 25 กิโลเมตร ความกว้าง 12 กิโลเมตร เกาะยังมีสภาพความเป็นธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ โดยมีภูเขาและที่ราบสันเขาซึ่งเป็นต้นกำเนิดลำธาร ทำให้เกาะกูดมีน้ำตกที่ขึ้นชื่อเลยก็คือ น้ำตกคลองเจ้าที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีเลยค่ะทางฝั่งตะวันตกของเกาะนับตั้งแต่อ่าวยายกี หาดคลองเจ้า หาดอ่าวพร้าว อ่าวง่ามโข หาดอ่าวเบ้า หาดคลองหิน อ่าวพร้าวจนสุดปลายแหลมเทียน ล้วนแต่เป็นหาดที่มีทรายสวยงาม น้ำทะเลใส ประกอบด้วยธรรมชาติสงบเงียบ ร่มรื่นด้วยทิวมะพร้าวริมหาดค่ะ นอกจากนี้นะคะ บนเกาะกูดยังมีป่าชายเลนที่สมบูรณ์และแนวปะการังหลายชนิด รวมทั้งเกาะแรดและเกาะไม้ซีซึ่งอยู่ใกล้กับเกาะกูดอีกด้วยค่ะ
Y WORLD.